ครับสวัสดีครับพบกับkitjaDIYอีกครั้งครับ วันนี้ ผมจะพามาเปลี่ยน ท่ออากาศครับเห็นไหมฮะ อันนี้คือท่ออากาศของ Corona Exsior นะครับ AT190 ท่อนี้ต่อมาจากชุดกรองนี้นะครับ ชุดกรองนี้แล้วก็ส่งอากาศมายังปีกผีเสื้อนี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันฉีกขาดนะครับ นี่ครับ มันฉีกนะครับอากาศมันก็จะเข้าไปในปีกผีเสื้อมากไป แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นอากาศที่ไม่สะอาดนะครับเพราะว่ามันเข้าทางนี้มันไม่ได้เข้าผ่านกรอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนตัวนี้ไม่ยากครับ มีอยู่2จุดที่เราจะต้องถอดออกก็คือน็อตตัวนี้1ชุด แล้วก็ตัวนี้อีก1ชุดนะครับ1ชุดแต่ว่าที่สำคัญ เจ้าท่อตัวเนี้ย มันถูกต่ออยู่กับ ท่อแก๊สด้วยเห็นไหมครับอันนี้คือท่อแก๊สแล้ว ผมใช้แก๊สอยู่นะครับ อันนี้เป็นระบบดูด ก็คือต่อแก๊สเข้ามาที่ท่ออากาศตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะถอดตัวนี้เราจะต้องไปปิดวาล์วแก๊สก่อนนะครับ โอเคเราลองมาเปลี่ยนกันดูนะครับ นี่นะครับเราจะใช้บล็อกเบอร์7ขันตัวกรองนี้ออกก่อน ถอดออกไปเลยครับ โอเค นี่นะครับ กรองออกแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราจะถอดน็อต2ตัวนี้ออก นี่นะครับ ใช้บล็อกเบอร์10ครับ นี่ ไม่ยากครับเปลี่ยนเองได้นะครับ ถอด นี่ สภาพขาดนะครับ เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ถอด ขอบนี้ออกอีกหนึ่งตัว นี่นะครับ หลุดแล้ว ทีนี้เราก็มาถอดท่อแก๊สนี้ออก ใช้บล็อกเบอร์7เหมือนเดิมครับ นี่ต้องค่อยๆถอดนะครับเพราะมันมีแก๊ส ค้างท่ออยู่ โอเค นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยอันนี้ เป็นชุดต่อข้อต่อแก๊สนะครับ เราก็จะเอาชุดนี้ ไปหาซื้อที่ร้านขายอะไหล่รถยนต์นะครับ โอเค ไปกันเลย นี่นะครับได้มาแล้วครับท่อใหม่ Air Hose นะครับ AE 111 17881 15180นี่นะครับ ดูตรงไหนนี่นะครับ AE 111 17881 15180นี่นะครับตรงรุ่นนะครับ โอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมา เจาะรูตรงนี้เพื่อที่จะใส่ท่อแก๊สนะครับ โอเค นี่นะครับ เทียบกันดูก็โอเคนะครับตรง นี่ครับเราจะเจาะรูตรงนี้ ครับ เพื่อที่จะใส่ท่อแก๊สนะครับ โอเค นี่นะครับหลังจากที่เรา เจาะรู ท่อเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะเอาตัว หัวใส่แก๊สตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้มันจะมีทิศทางการใส่อยู่ นี่ครับ ก็คือแก๊สจะเข้าตรงนี้นะครับท่อแก๊สจะเข้าตรงนี้ นะครับ เราจะต้องเอา ท่อที่มันมีความลึกมากกว่าเนี่ยประมาณนี้มันตื้นใช่ไหม ลึกมากกว่าเนี่ยเข้าไปที่ ด้านนี้จะเป็นด้านที่จะเข้าไปอย่างปีกผีเสื้อส่วนด้านนี้จะเป็นที่มาจาก ชุดกรองอากาศนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องหันด้านที่ มีความลึกกว่าเนี่ย นะครับไปยังปีกผีเสื้อก็คือด้านนี้นะครับวิธีการใส่เราใส่ด้านนี้ นะครับ โดยให้รูนี้ตรงกับ รูนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วทำการใส่เข้าไปเลยครับ นี่นะครับ ดันเข้าไป โอเค นี่ครับ นี่ครับ พอรูมันตรงแล้วนะครับเห็นไหมครับ ใส่เข้าไปข้างในเราจะเห็นไหมว่า นี่รูตรงเราก็จะเอาชุดท่อแก๊สเนี่ย ใส่เข้าไปในเกลียวนี้นะครับ รูมันจะไม่ตรง นี่รูให้มันตรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ท่อแก๊สเข้าไปเลย โอเคนะครับหลังจากที่เราใส่ท่อแก๊สเข้าไปแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยจากนั้นเราก็ไปประกอบนะครับเดี๋ยวประกอบเข้าเครื่องเหมือนเดิมนะครับ โอเค